สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง BNT Siripong นะครับผม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำการเก็บท่อครับ มาดูขั้นตอนวิธีการเก็บท่อว่าจะเก็บกันยังไงนะครับ แล้วก็มาดูครับของที่ร้านมีอะไรบ้าง มีท่ออะไรบ้าง เดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยตัวนี้ก็จะเก็บเหมือนกันครับ เก็บ เรียงกันครับ เป็นตั้งขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะทำกันยังไง นี่ก็คือท่อนะครับ ท่อขนาดเมตร20 คูณ 50 เซนนะครับ ความกว้างก็ อยู่ที่เมตร20ความสูงอยู่ที่ 50 เซนครับ ท่อขนาดนี้นะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นบ่ออ่างเลี้ยงปลาครับ แล้วก็แทงน้ำครับ ลูกค้าสั่งประจำครับ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาเรียงขึ้นครับทีนี้ เรียงขึ้นเป็น 4 ชั้นครับ เพื่อให้ง่ายในการจัดเก็บ นะครับ แล้วก็ง่ายในการนำขึ้นรถนะครับ เพราะเราจะยกทีละคู่ครับ ครับตัวนี้เป็นท่อเมตรครับ ท่อเมตรคูณ 50 เซนครับ ความกว้างของปากท่ออยู่ที่ 1 เมตร ความสูงอยู่ที่ 50 เซนนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นบ่อ เลี้ยงปลาเหมือนกันครับ บ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็กลงมานิดนึง แล้วก็ทำเป็นแทงน้ำก็ได้ครับ และที่สำคัญครับ เอาทำเป็นบ่อเกลอะครับ บ่อเกลอะก็ทำได้ครับ บ่อส้วมเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะจัดเรียงกันขึ้นครับทีนี้ เรียงเหมือนกัน มาดูตัวนี้ครับทีนี้ตัวนี้จะเป็นท่อ80เซนครับ ท่อ80เซนความกว้างของปากท่ออยู่ที่80เซนความสูงอยู่ที่50เซนครับ ความสูงอยู่ที่50เซนครับเราจะทำการยกขึ้นครับทีนี้เรียงขึ้นแค่3ชั้นพอ นะครับเดี๋ยวเราจะเรียงให้เป็นระเบียบท่อนี้ขายดีครับท่อนี้ เขาเอาไปทำบ่อเกลือครับบ่อส้วมเราเนี่ยแหละครับ บางคนเอาไปทำบ่อเลี้ยงหนูครับเป็น อ่างเอาไว้เลี้ยงหนูครับหนูนา เลี้ยงไว้ขาย โอเคครับเดี๋ยว ดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะจัดเรียงขึ้นเรื่อยๆครับ ทีนี้ครับ ทีนี้เราก็จะทำการวางท่อหน้าบ้านครับทีนี้เพราะว่า เราจะทำการถมดินลงครับเพราะว่าให้หน้าร้าน มันดูกว้างขึ้นครับ มันจะสามารถ วางท่อได้เยอะครับ ท่อที่เราวางนี่ครับก็คือท่อ40คูณเมตรครับความกว้างของปากท่ออยู่ที่40เซนความยาวของท่ออยู่ที่1เมตรพอดีครับ นี่เราจะวาง4ท่อครับวาง4ท่อลงก่อน ดู ว่ามันจะยาวขนาดไหนและเหลืออีกขนาดไหน ครับหลังจาก วางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะจัดเรียงท่อครับจะเรียงท่อให้เป็นระเบียบเพื่อให้ความสวยงาม เพื่อให้ ลูกค้ามาจะได้เห็นนะครับว่าท่อเรามีอยู่ ขนาดไหนท่อจัดให้มันสวยงามครับ ให้น่าเข้าน่าชมน่าซื้อครับ ส่วนท่อตัวนี้นะครับท่อตัวนี้จะเป็นท่อ30คูณเมตรครับ30คูณเมตรนี่ก็คือปากท่อกว้าง30เซนยาว1เมตรครับ นี่เราก็จะจัดเรียง ให้เป็นระเบียบเหมือนกันกับท่อ40ครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ยกขึ้นรถนะครับเดี๋ยวรถเครนมา เทียบข้างแล้วก็ยกขึ้นรถกระบะให้ คนที่มาซื้อเลยครับ ราคาเป็นกันเองครับเดี๋ยวสอบถามได้นะครับคอมเมนต์ได้ ราคาหน้าร้านแล้วก็มีราคาพิเศษอีกต่างหากนะครับผมถ้ามาเอาเองก็ลดให้อีก อาจจะไม่เยอะนะครับ อาจจะ สมมาพาควรครับผม ลดให้เยอะแล้วก็ขาดทุนครับ <laughs> ดูครับดูไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวก็ คอยติดตามไปด้วยนะครับผม ดูไปเรื่อยๆครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเก็บท่อการเรียงท่อนะครับผม วันนี้ครับก็เสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งภารกิจครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปส่งเสาครับทีนี้ ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับขอบคุณครับ